ตื่นกันหรือยังเนาะค่ะ เพื่อนๆทุกคนตื่นกันหรือยัง วันนี้ยาย โอ้ย ขากล้องกูต้องซื้อเอาใหม่เนี่ย ไปเขาค่ายมากก็เป็นหวัดลูกก็เดียน้ำค้างมันแห้งค่ะ เฮ้ย ยายนกทักทายค่ะ ขอบคุณค่ะ ยายขอบคุณมากๆค่ะ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนมาจ้าอ๋อค่ะ <laughs> เข้าไป แม่งจอเขาก็ให้ ถือว่าปลอดสารเนาะค่ะ ถือว่าปลอดสารพิษ ตอนเช้ายังไม่ทันหอด6:30ซ้ำค่ะ ขึ้นกับ30กว่าแล้วเนาะค่ะ ถ้าก็ได้20กว่านาที อันนี้ ของคุณโหลด แล้วก็ของพี่ย่า แล้วก็ของหลายคนอยู่ค่ะ ที่เพิ่นเด้งขึ้นมาหาหนู เพราะว่าหนูเพิ่มเข้าไป อร่อยแล้วค่ะแซ่บแล้ว สวัสดีค่ะ3 ล้านดวงตาไผ่น้อใหม่ สวัสดีครับลุงลาเอายังมาให้ครับ เอาน้ำโอ้ยขอบคุณนะครับ คือเก่งแต่ครับโอ้โหเงียบกิ๊บเลยเนาะค่ะ ไปไหนกันหมดเนาะค่ะ ยังบ่ตื่นบ่เมื่อยเนาะ10 กว่านาทีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เงียบกิ๊บเลยเนาะค่ะ ไปไหนกันหมดเนาะค่ะ ยังบ่ตื่นบ่เมื่อยเนาะ คนไหนไปทำก็ได้บุญโน้แต่ใส่หมองบ่มีปากมอนมันใส่กันยังถือ 28วันนี้ขึ้นก่อนค่ะ แกงปลานะ เม็ด มันไปใส่อยู่ใส่สมัครมอน 15ให้มันได้60 นาทีเนาะค่ะโอ้ย โอ้ยมาขาว ของคุณโหลดแล้วก็ของพี่ย่าแล้วก็ของ หลายคนอยู่ค่ะที่เพิ่นเด้งขึ้นมาหาหนูเพราะว่าหนูเพิ่มเข้าไปโอน ตื่นกันหรือยังเนาะค่ะ วันนี้ให้กับข่าวไปใส่บาตรก่อนเด้อ วิมลวานกำลังเรียบร้อยค่ะ เบาๆครับ ได้ ไปเขาค่ะไอ้แม่ก็ลืมให้เอาหมวกไปนำ เขาหาแม่2 ล้านดวงตายังอยู่ นี่ค่ะ เอาบวบลงกันนะก็เด้อ กินกาแฟกันค่ะเพื่อนๆทุกคน เข้าห้องน้ำบอก <coughs> เบาๆเลยค่ะ ละพ่นดอกไปซีมแกงก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่แวบเข้ามาค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวสิหุงข้าวอยู่ค่ะ หมูก่อน แล้วมาตาม หนาวๆ ร้อนๆ ค่ะ อันเพิ่นก็คอมเมนต์หนูมาอยู่เด้ค่ะ มันตอบคอมเมนต์หนูอยู่ค่ะ สองสามรอบแล้ว หนูก็อันนี้ทักทายเพิ่นอยู่ค่ะ ใส่เอฟเฟกต์ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจค่ะ ที่แวะเข้ามาค่ะ เดี๋ยวยายไปเบิ่งหม้อก่อน คือนี่ก็เลยวางใส่หูนั่นแหละไว้นะคะ อันกระพังเพิ่นเว้าอยู่นั่นแหละ ก็บอกเพิ่นว่าเปิดตาไว้ เนี่ยนะ แมงจอเขาก็เอาให้ ถือว่าปลอดสารเนาะค่ะ ถือว่าปลอดสารพิษ 200 ดวงตายังอยู่นะคะ ล้างใส่น้ำกันเนี่ยนะคะ นี่ก็ยุบออก ค่อยไปโยมออกก็ได้เนาะ ตั้งหม้ออันนั้นให้ บ่คนเพิ่นนะคะ เพราะว่าย้านเพิ่นเปื่อย ตี 5 ครึ่งค่ะ หนูก็ขึ้นตี 5:23 นี่แหละค่ะ เพราะว่า <coughs> ว่าขึ้นเร็วหน่อยค่ะ กินกาแฟน้ำอุ่นค่ะ ปาดบวบค่ะ
เอาเจ็บคอ
เจ็บคอ อย่าไปขายไอ้นั่น จ้ะ เตรียมกับข้าวทำบุญค่ะ